สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง กัน สำหรับยูโรนะครับ อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้ว่าเราสงสัยนะครับว่าโซนนี้จะเป็นขอบบนของ Balancing ใหญ่ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นจริงอย่างที่เราสงสัยไว้เนี่ย เมื่อวานนี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวานนี้มีสิทธิ์ที่ One Time Framing Up ใน Daily จะต้องจบนะครับ การจบ One Time Framing Up ใน Daily ก็คือเราควรจะเห็นราคานั้นเบรกลงมาใต้ low ของเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้น low ของเมื่อวานนี้นะครับ อยู่ที่ ศูนย์หกหกศูนย์แปด นะครับ ก็คือเส้นประนั่นเอง อย่างที่เห็นแล้วเมื่อวานนี้ราคาเบรกลงมาใต้ low ของวันก่อนหน้า เพราะฉะนั้น One Time Framing Up จบลงแล้วนะครับ โอเค มาสู่วันนี้ก็หมายความว่า Daily กลับมาเป็น Balance โดยกรอบที่เราคาดว่าตลาดน่าจะ balance ใน short term นะครับ ใน Daily Time Frame เนี่ย ก็น่าจะอยู่ที่ สอง วันนี้นะครับ โดยขอบล่างคือที่ Initial Support อยู่ที่ ศูนย์หกสามห้าห้า ถึง ศูนย์หกสี่สี่สี่ ขอบบนอยู่ที่ Initial Resistance Zone ที่ ศูนย์เจ็ดสามเก้าศูนย์ ถึง ศูนย์เจ็ดสี่แปดห้า ในเมื่อ Daily และ Weekly กลับมาเป็น Balance เพราะฉะนั้น Bias จึงเป็น Neutral แปลว่าตรงกลางระหว่าง Range มีความเสี่ยงสูงนะครับ ในการที่เราจะเข้าเทรด Good Trade Location ก็คือที่ขอบบนและขอบล่างของ Balancing Area เพราะฉะนั้นเมื่อราคาติดอยู่ใน Balance เราก็ต้องใช้ Balancing Rule นะครับ ก็คือหน้าที่ของ Buyer คือเอาราคานั้นเบรกออกจาก Balancing Area ขึ้นด้านบน ซึ่งมันก็ควรจะเป็น Up Trend ในระยะสั้น หน้าที่ของ Seller ก็คือเอาราคานั้นเบรกลงมาใต้ Balancing Low ซึ่งมันก็ควรจะเป็น Down Trend ในระยะสั้นเช่นเดียวกัน ตราบใดที่ยังติดอยู่ใน Balancing นี้อยู่ในกรอบนี้ Bias ก็จะเป็น Neutral ต่อไป และ Balancing Rule นะครับ ก็จะ Apply ต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Euro ปอนด์ดอลลาร์นะครับ ปรับมาเป็น Balance ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น Character ของตลาดที่ Balance ก็คือ Buyer Active ที่ Support Seller Active ที่ Resistance นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้พอราคานั้นกลับลงมาใกล้กับ Initial Support เราจึงเห็น Buyer กลับเข้ามา Active ตอนนี้ราคากลับขึ้นไปด้านบนนะครับ เกือบที่จะขึ้นไปถึง Balancing High ใน Larger Time Frame เราจึงเริ่มเห็น Seller นะครับ กลับเข้ามา Active ละ ถึงได้บอกไว้ว่า good trade location นะครับ ก็คือขอบทั้งสองฝั่งของ balancing area เพราะฉะนั้นตอนนี้ ปอนด์ดอลลาร์ก็ยังคง balancing อยู่ bias จึงเป็น neutral ตรงกลางระหว่าง range ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการเทรด แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หน้าที่ของ buyer คือเอาราคานั้นเบรกออกจาก balancing area สอง วันนี้ขึ้นด้านบน ในขณะที่ seller ก็ต้องการเอาราคานั้น break down ลงมาใต้ balance นี้เช่นเดียวกัน ตราบใดที่ยังติดอยู่ใน balancing นี้ bias ก็จะเป็น neutral ต่อไปและ balancing rule ก็จะ apply ต่อไป ทองคำนะครับ อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้นั้นก็คือการที่ตลาดนั้นจะเบรกออกจาก balancing เวลามันเบรกเราควรที่จะต้องเห็นราคาพุ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หน้าตาแบบนี้ เราจำเป็นต้องเห็น wide range bar แบบนี้พุ่งออกจาก balancing แต่สังเกตเมื่อวานนี้นะครับ เราคุยกันไว้ว่ามันเบรกก็จริง แต่มันไม่พุ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันขึ้นไปติด resistance zone หกสิบแปด ถึง เจ็ดสิบสอง แล้ว pull back กลับมา เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้นะครับ area ที่เราจะจับตาดูก็คือ ห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบแปด โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ สี่สิบเจ็ด ว่าสามารถโฮไว้ได้ไหมตอนที่มัน pull back กลับลงมา ถ้าโฮเอาไว้ไม่ได้ area แถวนี้คือ potential look above and fail หมายถึงว่ามันมีสิทธิ์ที่มันจะกลายเป็น fail breakout pattern เพราะฉะนั้นพอราคานั้นเบรกลงมาใต้ สี่สิบเจ็ด ตอนนี้ทองคำกลายเป็น fail breakout pattern เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปตราบใดที่ราคานั้นยังติดอยู่ใต้ ห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบแปด ถึงแม้ว่าใน Daily และ Weekly จะเป็น Balance แต่สังเกตดู Bias เป็น Neutral Bearish แล้ว นั่นก็เป็นเพราะว่า Fail Breakout Pattern เป็น Bearish Pattern แล้ว Target ของ Fail Breakout Pattern ก็คืออยู่ที่ขอบล่างของ Balancing Area เริ่มต้นตั้งแต่โซน ศูนย์สี่ ถึง สิบ แล้วก็ แปดสิบหก ถึง เก้าสิบสอง ด้านล่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ Short Setup ถือว่ามีภาษีดีกว่า Long Trade Setup ตราบใดที่ราคานั้นยังติดอยู่ใต้โซน ห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าสิบแปด นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำสำหรับ Bitcoin ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ตลาด Balancing มาแล้ว สิบหก วัน แล้วก็ยังคง Balancing อยู่ในกรอบแคบๆนี้ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องรอให้ราคานั้น Break Out หรือว่า Break Down ลงด้านล่างนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ